สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยามเช้าๆที่จำปาดงนะคะ วันนี้ครอบครัวมุกตาพาเพลินก็มีภารกิจนะคะที่จะต้องไปที่กกตูมค่ะนะคะ ก็ก่อนจะไปนะคะก็ นี่ดูสิไอ้เจ้านี่ก็เดินตามแอลไม่ติดไม่ห่างเลยนะคะ แบบแม่ไปไหนหนูไปด้วยนะคะ น้องนินเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ น้องหมานะคะจอนฟอนของเรานะคะ ก็วิ่งตามรถทุกคันแล้วค่ะนะคะ ที่คิดว่าเป็นรถของแอลก็ดีๆนะคะ เห็นคันไหนก็วิ่งตามน่าสงสารน้องมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยินจากปากแม่คำใสนะคะ เมื่อเช้าที่คุยกันนะคะ ว่าอันแม่ไปไปไปหาพี่น้อง พี่น้องอยู่กกตูมแล้วเว้าเป็นแม่ฟังนะคะ ว่าอันหมาเจ้าหันเล่นนะผู้นั้นเล่นนะผู้นี้ แต่อีดูคือยังหนีว่าสั้นหนูเอาได้ยินแค่นั้นละค่ะนะคะแทบจะร้องไห้นะคะ เอฟ ซี เราก็เลยจะไปรับน้องนะคะ กับเอาสัมภาระมาส่วนที่จำเป็นก่อนนะคะ เพราะว่าคงเอามารอบเดียวคงไม่หมดค่ะนะคะ เราจะใช้รถพ่อฟื้นนะคะ ในการขนในครั้งนี้นะคะ อย่างน้อยก็เอาน้องหมามาก่อนค่ะ สงสารแกนะคะ เราก็ทิ้งแกไว้เกือบเดือนนะคะ ที่นู่นนะคะ ก็สำหรับที่นี่นะคะ ก็ยังมีเจ้านินกับเจ้าเหมียวนะคะ เฝ้าอยู่เนาะนะคะ เราไปกลับนะคะ เราไม่ได้ไปค้างนะคะ เอฟ ซี ไปกลับเลยค่ะนะคะ แต่อย่างน้อยก็จะรีบมาทางนี้ด้วยเนาะนะคะ อุ้ยเมียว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 อันนี้ก็ติดแอลเหมือนกันนะคะ ติดทั้งหมาทั้งแมวค่ะนะคะวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศโดยรอบของบ้านเรานะคะ เมื่อคืนก็ฝันเห็นนะคะ คิดฮอดจนฝันเห็นไหมหญ้าเริ่มยาวแล้วค่ะตอนนี้นะคะ คิดถึงจนฝันเห็นจอนฟอนเลยนะคะ ไม่รู้ว่านางจะอยู่ยังไงกินยังไง ถึงแม้เราจะให้เขาเลี้ยงให้ดูแลให้นะคะ มันก็ไม่เหมือนเราเนาะนะคะ อย่างต้นไม้นะคะ ก็คิดถึงเหมือนกันค่ะนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเราไม่อยู่เกือบเดือนนะคะ จะตายแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะคะเราก็เลยอยากจะกลับนะคะ ไปเอาก่อนค่ะนะคะ เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ดูแลเขามาแล้วนะคะ เราจะทิ้งเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบน่าห่วงมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ยินข่าวทราบข่าวจากแม่คำใสเมื่อเช้านี้ก็หดหูเลยนะคะ หารถไปเอาด่วนเลยค่ะนะไม่ได้ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนเดินทางนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่กกตูมกันค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็รอน้องมุกตานะคะ เอฟ ซี น้องยังไม่ตื่นนะคะ คนน้อยของเราก็ยังไม่ตื่นเนาะนะคะ นี่นะคะ น้องมุกตายังนอนอยู่เลยนะคะ ยังหลับอยู่เลยค่ะนะคะ คนน้อย ซึ่งเราก็ไม่อยากจะกวนนะคะ ให้น้องนอนอิ่มๆก่อนเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วนะคะ วันเสาร์น้อง ยังหลับปุ๋ยอยู่เลยนะคะ เรามาดูเจ้านินกันค่ะ อันใจ ไม่เอามาดูพี่มุกตา เอ้า เดี๋ยวไม่ได้ลูก โอ้ยนอไอ้นอมัมพระ ฮะ
รอรถก็อ่า
ตอนนี้เราพ่อฟื้นอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะพ่อฟื้นเพิ่นบอกว่ากินข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยออกเดินทางกันนะคะเพื่อจะไปที่ถึงกกตูมให้เร็วที่สุดนะคะเก็บข้าวเก็บของนะคะ แล้วก็ รีบกลับมาที่จำปาดงนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ อ่าจะได้แจ้ง เอฟ ซี ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันเนาะนะคะ ไปที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ เราก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวมุกตาพาเพลินตลอดมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ